สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพและพี่น้องสารธรรมแสงสันติไทยทุกท่าน วันนี้ ตรงกับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบ ผมมน.วัชรเสถียรเชิดชูเจริญชัยขอเชิญชวนพี่น้อง ทุกท่านมาเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน เพื่อจะช่วยพัฒนาเสริมสร้างฟื้นฟูชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ให้เข้มแข็งในความเชื่อ รู้และเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้า ให้สามารถดำเนินชีวิตรับใช้งานของพระเจ้า ได้อย่าง เกิดผลดีเยี่ยมต่อไป ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ใน พระธรรม สองโครินธ์ บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงหก ในหัวข้อเรื่อง อาจารย์เปาโลกับคำสอนเทียมเท็จ
ข้าพเจ้าหวังว่าท่านจะอดทนกับความเขลาของข้าพเจ้าสักหน่อยหนึ่ง ที่จริงท่านก็ทนอยู่แล้ว เพราะข้าพเจ้าหวงแหนท่านด้วยความหวงแหนที่มาจากพระเจ้า ข้าพเจ้ามั่นหมายท่านไว้สำหรับสามีคนเดียวคือพระคริสต์ เพื่อจะได้ถวายท่านในฐานะที่เป็นพรหมจารีบริสุทธิ์แด่พระองค์ แต่ข้าพเจ้าเกรงว่าใจท่านจะถูกชักจูงให้เขวไปจากความจงรักภักดีต่อพระคริสต์อย่างจริงใจ และบริสุทธิ์ เหมือนที่เอวาถูกล่อลวงด้วยอุบายของงูนั้น เพราะถ้าใครมาเทศนาเรื่องพระเยซูต่างจากที่เราได้เทศนาไว้ ให้ท่านรับวิญญาณอื่นต่างจากที่ท่านเคยได้รับ และให้ยึดข่าวประเสริฐอื่นต่างจากที่ท่านเคยยอมรับ ท่านก็ทนรับสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายดายเสียจริง แต่ข้าพเจ้าก็ไม่คิดว่าตัวเองด้อยกว่ายอดอัครทูตเหล่านั้นแม้แต่น้อย ถึงจะไม่ใช่นักพูดที่ได้รับการฝึกฝน แต่ข้าพเจ้านั้นมีความรู้ซึ่งเราก็ได้แสดงแก่พวกท่านอย่างแจ่มชัดแล้วในทุกทาง
ที่ผ่านมาในบทที่สิบ หลังจากอาจารย์เปาโลได้ปกป้องพันธกิจของท่านแล้ว ในเมืองโครินธ์ ท่านยังคงเข้มแข็งมุ่งมั่น ประกาศข่าวประเสริฐและทำทุกสิ่ง ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าให้เป็นที่ถวายเกียรติ แด่พระเจ้าต่อไป ในวันนี้เราจะมาเรียนเฝ้าเดี่ยวในพระธรรม สองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงหก ในหัวข้อเรื่องอาจารย์เปาโลกับคำสอนเทียมเท็จ ประการแรก เข้มแข็งอดทนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อยู่ในข้อหนึ่งถึงข้อสอง ประการที่สอง เฝ้าระวังรักษาชีวิตในทางพระเจ้า อยู่ในข้อสามข้อสี่ ประการที่สามยึดมั่นในข่าวประเสริฐเหนือกว่าคำสอนเทียมเท็จอยู่ในข้อห้าข้อหก เรามาดูในประการแรก เข้มแข็งอดทนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในข้อหนึ่งข้อสอง ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าหวังว่าท่านจะอดทนต่อความเขลาของข้าพเจ้าสักหน่อยหนึ่ง ที่จริงท่านก็ทนอยู่แล้ว เห็นได้ว่าในบทนี้อาจารย์เปาโล หนุนใจให้กำลังใจพวกเขา ให้พวกเขา เข้มแข็ง อดทน อดกลั้นยืนหยัดต่อไป กับเหตุการณ์และสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเอง นั่นคืออาจารย์เปาโลปรารถนาให้ผู้เชื่อชาวโครินธ์ฟังท่านพูด ในสิ่งที่ดูเหมือน เป็นเรื่องโง่เขลา นั่นก็คือความรู้สึกของอาจารย์เปาโล ที่สำคัญเพราะ อาจารย์เปาโล ต้องการมาพิสูจน์ ตัวท่านเอง ให้ผู้เชื่อชาวโครินธ์ นั่นก็คือในฐานะ เป็นผู้เผย ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ของพระคริสต์ เพราะนั้น ในความคิดของอาจารย์เปาโล ก็คือ ท่านจำเป็นต้องทำอย่างนี้เพราะ เพื่อหยุดคำสอนของพวกสอนเท็จนั่นเอง ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบสามก็ได้บอกว่า เพราะพวกนั้นเป็นอัครทูตเท็จเป็นคนงานที่ล่อลวง ปลอมตัวเป็นอัครทูตของพระคริสต์ นั่นเอง ซึ่งพระคัมภีร์ ได้ยืนยันบอกไว้ เราไปดูในข้อที่สอง ข้อที่สอง นั่นก็คือ เพราะข้าพเจ้าหวงแหนท่าน ด้วยความหวงแหนที่มาจากพระเจ้า ข้าพเจ้ามั่นหมาย ท่านไว้สำหรับสามีคนเดียวคือพระคริสต์ เพื่อจะได้ถวายท่านในฐานะที่เป็นพรหมจารี บริสุทธิ์แด่พระคริสต์ ในในข้อที่สองนี้ จริงๆแล้ว อาจารย์เปาโลถึงอย่างไรอาจารย์เปาโลก็รักและห่วงใยพวกเขา และอาจารย์เปาโลได้มอบพวกเขา ไว้กับพระคริสต์แล้ว เพราะนั้นที่สำคัญ อาจารย์เปาโลและผู้ร่วมงานของท่าน เป็นไงครับทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติ แด่พระเจ้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลมีความปรารถนาและคาดหวังให้พวกเขา รักพระคริสต์ แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นและให้เป็นเหมือน พรหมจารีคำว่าพรหมจารีหมายความว่าอย่างไร ก็คือผู้เชื่อ ไม่ได้รับ เอาหลักข้อเชื่อที่ผิดๆเข้ามานั่นเอง ในข้อที่สาม อยู่ในประการที่สอง เฝ้าระวังรักษา ชีวิตในทางพระเจ้าซึ่งอยู่ในข้อสามข้อสี่ ในข้อที่สามแต่ข้าพเจ้าเกรงว่าใจของท่าน จะถูกชักจูง ให้เขวไป จากความจงรักภักดีต่อพระคริสต์ อย่างจริงใจและบริสุทธิ์ เหมือนที่เอวาถูกล่อลวงด้วยอุบายของงูนั้น เห็นได้ว่าการดำเนินชีวิต ของ ชาวโครินธ์ ที่สำคัญก็คือการอุทิศตัวแด่พระคริสต์อย่างจริงใจ กำลังถูกล่อลวง ด้วยคำสอนเท็จนั่นเอง เพราะอาจารย์เปาโลไม่ต้องการให้ผู้เชื่อชาวโครินธ์ ต้องถูกคุกคาม ถูกล่อลวง ทำให้เบี่ยงเบนให้ออก จากความ รักที่พวกเขามีแด่พระคริสต์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น นี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะนั้นอย่าหลงเชื่อคำพูด ที่ดู ดีน่าฟัง และคำเทศนาที่น่าเชื่อถือ แต่เป็นไงครับ พูดในสิ่งที่เราชอบแต่ผิดจากหลักข้อเชื่อ พระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นคำสอนเท็จ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวัง และเรามาดูในข้อที่สี่นะครับในข้อที่สี่ ได้บอกว่า เพราะถ้าใครมาเทศนาเรื่องพระเยซู ต่างจากที่เราได้เทศนาไว้ ให้รับวิญญาณอื่นต่างจากที่ท่านเคยได้รับ และให้ยึดข่าวประเสริฐอื่นต่างจากที่ท่านเคยยอมรับ ท่านก็ ทนรับสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายได้เสียจริง ในพระธรรมข้อนี้อาจารย์เปาโลเตือนให้ระวังคำเทศนาเทียมเท็จ เกี่ยวกับ เรื่องของ พระเยซูคริสต์ หมายความว่าอย่างไร ก็คือที่ไม่ถูกต้องและผิดเพี้ยนไปจากหลักข้อเชื่อที่แท้จริง นั่นเอง แต่ที่สำคัญก็คืออาจารย์เปาโลก็ยังเตือน และยังเน้นพวกเขา อย่าหลง ไปกับการฟังคำสอน เท็จ แล้วก็ให้ระวังอย่าไปฟัง อย่าไปใส่ใจด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านห่วงเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเห็นได้ชัดว่าผู้สอนเท็จ มักบิดเบือนความจริงของพระวจนะ ที่เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ นั่นเอง ให้ผิดเพี้ยนไป ซึ่งไม่ใช่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์และข่าวประเสริฐแห่งความรอดของพระเจ้า เพราะนั้นพระคัมภีร์จึงเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ไม่ผิดพลาด และเชื่อถือได้ นั่นเอง เรามาดูในประการที่สามนะครับ ประการที่สามยืนหยัดในข่าวประเสริฐ เหนือกว่าคำสอนเทียมเท็จที่อยู่ในข้อห้าข้อหก ในข้อที่ห้า แต่ข้าพเจ้าก็ไม่คิดว่าตัวเองด้อยกว่ายอดอัครทูตเหล่านั้น แม้แต่น้อย เห็นว่าในข้อนี้ อาจารย์เปาโลเตือนหนุนใจ แล้วก็เน้นให้ตระหนักถึงสิ่งที่ท่านประกาศ นั่นก็คือข่าวประเสริฐ ซึ่งเหนือกว่า พวกผู้เผยเทียมเท็จนั่นเอง ที่สำคัญอาจารย์เปาโลได้กล่าวว่า ผู้สอนพวกนี้ ก็คือยอดอัครทูต เขาอาจจะพูดได้ หลากหลาย พูดได้คล่อง กว่าท่านแต่ทุกคำพูด แต่ทุกคำพูดนั้นเป็นยังไงครับ พูดเท็จ เพราะพวกเขารับใช้ ซาตานนั่นเอง เรามาดูในข้อที่หก ถึงจะไม่ใช่นักพูด ที่ได้รับการฝึกฝนแต่ข้าพเจ้านั้นมีความรู้ซึ่งเราก็ได้แสดงแก่พวกท่าน อย่างแจ่มแจ้งแล้วในทุกทางในบริบทนี้อาจารย์เปาโลได้บอกว่า ทุกสิ่ง ในทุกสิ่งเรื่องความจริงของข่าวประเสริฐท่านก็ได้ประกาศ สั่งสอน ให้พวกเขารู้มาแล้วเพราะนั้น เห็นถึง ความคิด อันเฉียบแหลมของท่าน และความชาญฉลาด ของอาจารย์เปาโล เพราะอาจารย์เปาโลเชื่อว่าการนำเสนอข่าวประเสริฐอย่างไม่ซับซ้อน แต่อย่างง่ายๆตรงไปตรงมา ที่สำคัญ ชัดเจนกว่า ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด เพราะพระคริสต์ไม่ได้ส่งข้าพเจ้ามาเพื่อให้บัพติศมา แต่เพื่อให้ประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ใช่ด้วยวาทะคมคาย ตามสติปัญญาของมนุษย์ เพราะเกรงว่าไม้กางเขนของพระคริสต์จะหมดฤทธิ์อำนาจ นี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์บอกไว้ นั่นก็คือเห็นได้ว่าอาจารย์เปาโลเพียงแต่เน้นบอกให้รู้ว่าคนคนเดียวไม่ควรทำไปเสียทุกอย่าง ของประทาน ของท่านก็คือการเทศนานั่นเอง และท่านก็ปฏิบัติมาโดยตลอด ที่สำคัญอาจารย์เปาโลเน้นว่าการเทศนา ก็ควรมีสาระ และสามารถช่วยผู้ที่ฟังได้จริงๆท่านจึงเน้นง่ายๆและตรงไปตรงมา เพราะท่านต้องการให้ผู้ฟังประทับใจในเนื้อหาสาระของข่าวประเสริฐ ที่ท่านได้เทศนา ไม่ใช่ลีลาการเทศนา แต่มีบางคนเป็นไงครับอาจคิดว่า อาจารย์เปาโล ไม่มีปัญญา ในข้อที่หกได้บอกไว้และ พวกผู้สอนเท็จ ก็เลยฉวยโอกาสใช้เหตุการณ์เหล่านี้มาโจมตีท่านนั่นเอง สรุป เพราะนั้นการนำเสนอที่ชัดเจน และช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่าย นั่นก็คือจึงจะมีประโยชน์ มากที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากบทเรียนเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ เรา ได้บอกอะไรเราและเราสามารถใช้ได้อย่างไร ประการที่หนึ่งต้องมุ่งมั่นอดทนเข้มแข็งในความเชื่อ อยู่ในทางของพระเจ้า รับใช้พันธกิจของพระองค์ ด้วยจริงจังจริงใจต่อไป ไม่ท้อถอย จนถึงที่สุดนั่นเอง ประการที่สอง เห็นถึงการล่อลวงของพวกผู้สอนเท็จ ซึ่งพยายามแทรกแซงเข้ามาในชีวิต เพื่อให้ผู้เชื่อ เป็นไงครับ หันเห จากทางของพระองค์ เพราะนั้นเราต้องเฝ้าระวังอยู่เสมอ อย่าเปิดช่องหรือเปิดโอกาสให้กับ การงานของมารซาตาน ประการต่อมา ก็คือบอกให้เรา เฝ้าระวังคำสอนเทียมเท็จ ที่เกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูคริสต์ ซึ่งผิดเพี้ยนไปจากหลักข้อเชื่อที่แท้จริง ที่มันอย่าเอามาใส่ใจเรา ประการที่สี่ให้เรายึดมั่นในข่าวประเสริฐและพร้อมประกาศเรื่องราวของพระคริสต์ในทุกโอกาส โดยยึดแบบอย่างความเชื่อของอาจารย์เปาโล นั่นก็คือ ความเชื่อที่แท้จริง ประกาศและอุทิศตนเพื่อพระคริสต์เสมอ ขอบคุณพระเจ้า ให้เราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเต็มเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาและพระคุณอันล้ำเลิศ ข้าพระองค์ทั้งหลายตระหนักสำนึกในพระคุณความรักของพระองค์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะรักและซื่อสัตย์ ต่อพระองค์ ที่จะสามารถเชื่อฟังอุทิศตนจริงใจในการรับใช้เหมือนอาจารย์เปาโล ซึ่งเป็นแบบอย่าง ของความเชื่อแท้ ให้เข้ามาชีวิตเรา และรับใช้งานของพระองค์ได้อย่างเกิดผลด้วยจิตสำนึกอันดีต่อไป อธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ขอให้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อผู้อื่นต่อต่อไปขอบคุณครับพระเจ้าอวยพร